มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มีรายงานว่าเวลา 15 นาฬิกา นาโอมิ แคมป์เบล นางแบบระดับโลกวัย 54 ปี เข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เรื่องแนวทางการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่น คัดเด็กไทยในชนบทครอบครัวไม่ค่อยมีฐานะ ปั้นสู่เวทีโลก ก่อนหน้านี้ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรได้เชิญ นาโอมิ แคมป์เบล หารือ พร้อมเชิญนางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย และนายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลี ประธานกรรมการ พัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เพื่อที่จะพูดคุยพัฒนาคนรุ่นใหม่ที่มาจากชนบท คัดคนสวยแบบธรรมชาติ ไม่ต้องศัลยกรรม โดยได้พูดคุยถึงแนวทางให้มีการฝึกอบรมนางแบบไทย ก่อนจะส่งไปยังเวทีต่างประเทศ ขณะที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ดร.ธีรรัตน์ สำเร็จวานิช ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่กับนาโอมิ แคมป์เบล ระบุว่า นาโอมิ สุดยอดนางแบบระดับโลก เริ่มอาชีพตั้งแต่อายุ 8 ขวบ และอยู่ในวงการแฟชั่นมานานกว่า 40 ปี มีโอกาสได้พบเธอในบางโอกาสที่เธอมาไทย คุยกันถึงแนวทางการส่งเสริมให้ผู้หญิงไทยเรียนรู้ และเป็นนางแบบมืออาชีพ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ